จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้กรุณามอบโล่รางวัล และร่วมถ่ายรูปกับผู้ที่รับรางวัล ดังต่อไปนี้ รางวัลหมู่บ้านชนะเลิศโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริดีเด่น ได้แก่หมู่บ้านใหม่โนนเต็งตำบลหนองขามอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา รางวัลหน่วยงานดำเนิน
น้องสรพัญญะ ประเภททีม ห้า คนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประเทศ และได้รับรางวัลชมเชย ระดับ มัธยมศึกษาประเภททีมหญิงล้วน และระดับมัธยมศึกษาประเภทชายล้วน ซึ่งได้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดปทุมวนาราม กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา มอบช่อดอกไม้แสดงความยินดี และร่วมถ่ายภาพคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดประชานิมิตร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและ แก่จังหวัดนครราชสีมา
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมามีผลการดำเนินงานกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง การมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงานดีเด่นด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทยตามโครงการอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินประจำเดือนพฤษภาคมจำนวนสี่หน่วยงานดังนี้ หนึ่ง สำนักงานธนารักษ์พื้นที่นครราชสีมา นครราชสีมา โรงทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนที่สามารถเป็นแบบอย่างและเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ประจำเดือนพฤษภาคมจำนวน สิบสอง แห่งดังนี้ หนึ่ง บ้านละลมหมู่ที่หนึ่ง ตำบลละลมใหม่ อำเภอโชคชัย ตำบลหนองว่า อำเภอบัวลาย น้อยหมู่ที่หกตำบลหนองว่า อำเภอบัวลาย ห้า ที่สิบตำบลบัวลาย อำเภอบัวลาย หมู่ที่แปดตำบลเมืองพะไลอำเภอบัวลาย เด็กบ้านโนนค้อหมู่ที่แปดตำบลโนนจานอำเภอบัวลาย ตำบลงิ้วอำเภอห้วยแถลง บริหารส่วนตำบลหนองว่าอำเภอบัวลาย เจริญสุขหมู่ที่สามตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ดูหมู่ที่หนึ่งตำบลหลุงประดู่อำเภอห้วยแถลง การเรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชนแปลงของนายนาวีชัยมีบ้านโนนลาวหมู่ที่หกตำบลลำปอหงอำเภอโนนสูง
สวัสดีครับผมนายนิรุต พรหมเนรมิตนะครับอัยการจังหวัดนครราชสีมาครับ
ให้กับสำนักงานคณะกรรมการอัยการที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครครับขออนุญาตรายงานตัว
จันทรี ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสามที่ย้ายมาจากบุรีรัมย์
ท่านครับผมนายสมปองจันทีผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสาม สถานที่ทำงานตั้งอยู่ในสนาม กีฬาแปดสิบพรรษานะครับ ตำแหน่งเดิมผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดบุรีรัมย์ครับย้ายมาดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยินดี ที่จะร่วมงานแล้วก็ ดำเนินตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนทุกส่วนที่จะ ได้ไปใช้บริการแล้วก็มีส่วนที่
บ้านต่างๆนะครับมารับรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเกี่ยวกับเรื่องของการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมการตั้งความมั่นคงทางอาหารนะครับโครงการจับพืชผักสวนครัวนะครับ ก็อย่างที่พวกเราได้เห็นคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับในโอกาสนี้ผมก็เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับเมื่อต้นต้นปีงบประมาณนะครับเราก็ได้มีโอกาสเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับให้ ขอความอนุเคราะห์นะครับให้ความร่วมมือในการปลูกผักไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ได้ผลเป็นอย่างดีนะครับทุกส่วนราชการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็ขอความกรุณาท่านอีกครั้งหนึ่งครับบ้านนี้มีรักปลูกผักเองนะครับก็ขอความกรุณา กรุณาน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับไปสู่การปฏิบัติด้วยนะครับจังหวัดนครราชสีมาก็จะรายงานผลการดำเนินงานไปสู่ระดับนโยบายต่อไปครับขอบพระคุณครับ
การให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายนนี้ก็ก็ฝากทุก สำคัญเหมือนเช่นเดิมนะครับสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องขอบคุณท่านท้องถิ่นจังหวัดนะฮะแล้วก็ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งเลยที่ช่วยขับเคลื่อนนะ ก็คิดว่านะปีนี้นะครับผลน่าจะดีกว่าปีที่แล้วเพราะว่า ตั้งใจ แล้วก็ขับเคลื่อนมาเป็นขั้นเป็นตอนอย่างอย่างดีที่สุดนะฮะโดยมีทางสำนักงานปปช จังหวัดเนี่ยเป็นเหมือน ที่ปรึกษาให้คำแนะนำในการขับเคลื่อนโดยตลอดครับ
หกซึ่งประชุมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งรายงานการประชุมมีทั้งสิ้น สามสิบเก้า หน้า ทางสำนักงานจังหวัดได้ลงเผยแพร่ในเว็บไซต์ของจังหวัดนครราชสีมาแล้วนะครับขอให้ท่านท่านได้ตรวจสอบและรับรองรายงานการประชุมเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและรับรองรายงานการประชุมครับ พระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายนนี้นะครับที่ทางจังหวัดได้จัดกิจกรรมอยู่สองส่วนนะครับคือภาคเช้าและภาคค่ำนะครับภาคเช้าจะเป็นพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับตักบาตรพระสงฆ์ทั้งสิ้น สี่สิบหก รูปนะครับเริ่มในเวลา ศูนย์หกจุดสามศูนย์ น ณ ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับการแต่งกายนะครับข้าราชการพลเรือนนะครับตำรวจทหารชุดปกติขาวนะครับไม่สวมหมวกนะครับส่วน แม่บ้านเอกชนนะครับก็เป็นชุดไทยอมรินทร์หรือชุดสุภาพจิตอาสาชุดจิตอาสา หน้าสภากลางจังหวัดนครราชสีมาจะเริ่มลงทะเบียนพานพุ่มในเวลา สิบหกนาฬิกาและก็หน่วยงานเริ่มวางพานพุ่มในเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ตามลำดับ นะครับตามด้วยพิธีเหลืองนะครับการเปลี่ยนกายเช่นกันเหมือนภาคเช้านะครับแต่เพิ่มเติมคือสำหรับชุดปกติขาวด้วยนะครับจึงเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดทราบครับ หน่วยงานใช้ระบบแพลตฟอร์มทับที่ฟองดูทั้งสิ้นนะครับ สี่ร้อยสิบสอง หน่วยงานนะครับ มีจำนวนเรื่องการอยู่ระหว่างดำเนินการ หกร้อยสามสิบสอง เรื่องส่งต่อ ห้าสิบ เรื่องนะครับ เจ็ด เก้าร้อยเจ็ดสิบหก เรื่องนะครับ เรื่องที่ไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของภารกิจหน่วยงานนะครับ หรือเรื่องบัตรสนเทศและอำเภอรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ หน่วยงานใดที่อยู่เจ้าที่ที่เป็นแอดมินของจังหวัดนะครับ ให้ดำเนินการรับเรื่องนะครับหน่วยงานนะครับที่อยู่ในสถานะอยู่ในสถานะที่รอรับเรื่องครับเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดทราบครับ
งบประมาณปีหกหกนะคะตั้งแต่ต้นปีงบประมาณคือหนึ่งตุลาหกห้าจนถึงยี่สิบหกพฤษภาหกหกนะคะซึ่งในภาพรวมของนครราชสีมาเรานะคะงบประมาณที่ลงมาทุกงบรายจ่ายเลยนะคะภาพรวมได้รับจัดสรรมาทั้งหมด สองหมื่นสี่พันหกร้อยหก ล้านกว่าบาทค่ะในภาพรวมมีการเบิกจ่ายไปแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะมีการใช้จ่ายมีการทำ พี โอ ลงนามในสัญญาแล้วก็เบิกจ่ายด้วยทั้งหมด สองหมื่นสองร้อยหกสิบสอง ล้านกว่าบาทนะคะ
คือบ้านปรางอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter นะคะหนึ่งในยี่สิบห้าแหล่งทั่วประเทศไทยโดยมีการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมาไปแล้วนะคะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ได้เสนอให้แหล่งท่องเที่ยวบ้านปรางเป็นตัวแทนของจังหวัดนครราชสีมานะคะ
นะ แต่ในทางกลับกันนะครับเพื่อความไม่ประมาทก็ยังรณรงค์ให้รับวัคซีน วันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้ตั้งสถานีฉีดวัคซีนอยู่ด้านหลังลานเทียมทางเข้าห้องประชุมตรงนี้ครับขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการได้รับวัคซีนเป็นวัคซีนโมเดอร์นาไบวาเลนต์นะครับก็คือมีสายพันธุ์อู่ฮั่นเดิมและก็สายพันธุ์โอมิครอนนะครับอยู่ในวัคซีนตัวเดียวกัน เรื่องที่สองก็คือตอนนี้เข้าหน้าฝนนะครับขอ ให้การไม่ตกเรื่องของไข้เลือดออกนะครับเนื่องจากในโคราชเรามีผู้ป่วยเสียชีวิตเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มีรายงาน ค่าลูกน้ำยุงลายนะครับในภาชนะหรือในหน่วยราชการซึ่งเราขับเคลื่อนโคราชเมืองสะอาดเป็นเจ็ดรอนะครับ ไม่ว่าโรงเรือน วัดหน่วยงานราชการ โรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้นครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะขอกราบเรียนที่ประชุมเพื่อทราบนะครับ ขอเปลี่ยนชื่อได้รับอนุมัติจากสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ โรงพยาบาลชื่อเดิมคือโรงพยาบาลด่านขุนทดนะครับปัจจุบันได้รับหนังสือแจ้งจากสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับชื่อเป็นทางการใหม่คือโรงพยาบาลหลวงพ่อคูณปริสุทโธครับ
คือ วัดสุทธจินดาดำเนินการโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแล้วก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านไปร่วมทำบุญที่วัดใกล้บ้านนะครับแล้วก็ในส่วนของที่พิเศษที่มหาเถรสมาคมได้แจ้งเข้ามา จัดกิจกรรมในวันวิสาขบูชาด้วยก็คือจะมีการเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันต่างๆไปด้วยก็ขอเชิญท่านได้ร่วมกิจกรรมต่างๆครับขอบคุณครับ
มอบธงและแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่ กัมพูชานะคะพนมเปญก็กำหนดการแถลงข่าวก็จะอยู่ในวันที่ แปดมิถุนายนนะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาแล้วก็พิธีแถลง พิธีรับมอบธงนะคะเจ้าภาพในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมจะเป็นวันที่ เก้า มิถุนายนนะคะซึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะทางการกีฬาก็อยากขอเชิญชวนนะคะทุกท่านได้รับชมผ่านทางช่องทีสปอร์ตเจ็ดค่ะนี่เป็นกิจกรรมที่หนึ่งอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะก็จะเป็นกิจกรรมการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง นะคะซึ่ง สมาคม กีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยให้เกียรติจังหวัดนครราชสีมานะคะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งกำหนดจัดการแข่งขันในระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ กันยายนนะคะซึ่งจะมีทีมในทวีปเอเชียทีมค่ะการแข่งขันนะคะก็ จะจัดการแข่งขันที่เป็นสองสนามนะคะที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ แล้วก็ที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์นครราชสีมาค่ะ รายการที่สามนะคะจะเป็นการแข่งขันมหกรรมกีฬาคนพิการในรายการ World Ability Sport Games สองพันยี่สิบสาม นะคะซึ่งกำหนดจัดการแข่งขันในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ เก้า ธันวาคมนะคะซึ่งจังหวัดนครราชสีมานะคะร่วมกับสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยนะคะ จัดกิจกรรมจัดการแข่งขันมหกรรมครั้งนี้นะคะก็จะมี นักกีฬาต่างชาติประมาณ สามสิบ กว่าประเทศนะคะที่มาจัดการที่มาเข้าร่วมการแข่งขันและจะทำการแข่งขันทั้งหมดนะคะประมาณ สิบแปด ชนิดกีฬาค่ะขออนุญาต
ของโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ย และการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยคาดหวังในเรื่องของการเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกและโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญนะครับ เช่นระบบที่พักเพราะว่าเนื่องจากเป็นผู้พิการนะครับอาจจะมีหลากหลายผมไม่ทราบจะมีอะไรบ้าง ตอนนั้นที่ผมไปชี้แจงก็ เขาก็เป็นห่วงเรื่องของการขนส่งคนระหว่างที่พักไปสนามกีฬาต้องเป็นรถพิเศษอย่างเช่นรถที่เขาเรียกพื้นต่ำนะครับเหมือนเวลาเราไปขึ้นเครื่องบิน ท่านนึกออกไหมว่ามันจะมีรถที่ก้าวไม่ไม่ยาวก็จะขึ้นได้ อันนี้ก็จะทำให้คนขึ้นได้สะดวกซึ่งผมก็ไปดูแล้วในที่นี่ก็จะมีอู่ต่อรถของโคราชก็มีอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าจะไปขอฟรีมันคงยุ่งยากทีนี้เราดูว่าเราจะทำไงปีไหนนะการจัดสองปีก็
ปีหกเก้าค่ะ
หกเก้าอีกสองปี
มกราหกเก้าค่ะ
อ่าอีกสองปีกว่าเพราะนั้นเนี่ย อาจจะต้อง เรื่องยกตัวอย่างเช่นรถเนี่ยอาจจะต้องขอความอนุเคราะห์หน่วยงานที่มีศักยภาพเช่นมหา หรือที่ที่ไหนก็ตามที่ต้องรับมีภารกิจรับส่งหรือใช้อยู่แล้วช่วยซื้อแล้วก็เราจะได้ยืมมาใช้อย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ห้าคันเจ็ดคันอะไรก็ยังดีก็ช่วยตั้งจะได้ยังมีพอมีเวลาตั้งงบประมาณที่จะซื้อหรือจังหวัดแม้แต่จังหวัดตั้งงบประมาณซื้อเพื่ออุดหนุนหน่วยใดหน่วยหนึ่ง แล้วพอเสร็จแต่ว่าพอมีภารกิจนี้ก็ใช้อันนี้ก่อนอย่างเงี้ยครับอันนี้คือตัวอย่างเพียงแต่ว่าในระบบการจัดการแข่งขันเนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะมีงบประมาณให้ มากบ้างพอสมควรแต่เราเองก็ต้องช่วยช่วยเหลือตัวเอง ครับมันก็จะเป็นแล้วผมกราบเรียนว่าการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเนี่ยไม่ได้ว่าคิดเองว่าเอออยากเป็นอยากนะ มันเกิดขึ้นมาจากการ ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาทาบทาม ว่าโคราชพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพไหม ก็จะมีทั้ง ซีเกมพาราเกมอะไรหลายอย่างเนี่ย เราหรือจัดบางประเภทเราก็บอกเราพร้อมทุกอย่างเขาก็แล้วก็คำว่าเราพร้อมทุกอย่างนี่ไม่ใช่ว่าพร้อมนะครับ เป็นการมติของที่ประชุมคณะกรรมการกีฬาจังหวัด ได้เห็นพ้องต้องกันว่ามีความเหมาะสมในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพทั้งในเชิงความพร้อมแล้วก็โอกาสในการกระตุ้นเศรษฐกิจ นั้นก็ในเมื่อรับแล้วประเทศก็ไปเสนอตัวแล้วประกาศออกมาแล้วเพราะนั้นโคราชเองก็มีภารกิจที่จะต้องต้องเป็นเจ้าภาพที่ดี นะฮะก็เรียนทุกท่านในทราบในเบื้องต้นไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ วอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชีย อันนี้ก็เป็นความสนุกสนานตื่นเต้นของคนโคราชอยู่แล้วยังไม่ทันไรเลยแค่มีข่าวออกไปทุกคนก็ถามหาบัตรกันแล้ว บัตรก็ก็คงคงไม่มีฟรีนะครับคงขายไม่ต้องมาขอผมนะ เขาบอกว่า น่าจะเป็นความหนักใจของท่านผู้ว่าที่จะมีคนมาขอบัตรไม่ต้องไม่ไม่ผมยังไม่หนักใจเพราะผมไม่มีให้ใครใครก็ได้ผมไม่มีให้ทั้งนั้นจะมาจากไหนผมก็ไม่มีเพราะว่ามันคงจะเอาเข้าระบบนะครับ
มิถุนาเดือนหน้าเนี่ยนะครับทางโคราชจีโอพาร์คนะครับจะเป็นเจ้าภาพนะในการจัดงานประชุมวิชาการของ ของจีโอพาร์คทั้งประเทศไทยสิบแห่งนะครับนะฮะแล้วก็จะมีการจัดงาน Fossil Festival นะครับโดยที่สถาบันวิจัยมหินเป็นองค์กรหลักนะฮะในการขับเคลื่อนร่วมกับทางโคราชจีโอพาร์คนะครับก็ให้ขอเชิญชวนทุกท่านนะฮะไปร่วมกิจกรรมที่ ที่งานดังกล่าวที่ห้างเซ็นทรัลนะครับนะของโคราชเนี่ยนะครับครับ แล้วก็มันมีนิทรรศการอะไรต่างๆ มีผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ มีการนำเสนอผลงานทางวิชาการนะครับของพวกของจีโอพาร์คทั่วประเทศไทยสิบแห่งนะครับ ขอบคุณครับ